คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับงวดที่แล้วก็ให้เหรียญเม็ดเดียวอยู่ที่เจ็ด นะครับตัวรองอยู่ที่เก้านะครับก็มาเจ็ดเก้าเต็มคาราเบลนะครับก็ขอแสดงความยินดี กับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับก็ได้คอมเมนต์เข้ามา อยากชมสูตรนะครับของมังกรทองนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับแอดคิมก็มีเลขธูปมาแบ่งปันนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปนะครับ แอดก็จุดขอโชคบารมีนะครับเลขธูปบารมีหลวงปู่ทวดนะครับชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะครับงวดที่แล้วก็ได้วิ่งเจ็ดนะครับได้เจ็ดกับศูนย์นะครับงวดที่แล้วนะครับ ให้เจ็ดศูนย์นะครับมาเจ็ดแปดนะครับบางท่านก็ได้มีความโชคดีนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับเลขแนวทางแอดก็มาแบ่งปันทั้งเลขธูปทั้งเลขแนวทางนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรนะครับเราก็จะมาชมเลขสูตรกันก่อนจะไปรับชมเลขสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับ ของเดือนพฤศจิกายนนะครับเดินทางมาถึงครั้งที่ห้าแล้วนะครับผมห้าครั้งเข้าตั้งห้านะครับผม เข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับหลุดเลยยังนะครับ ข้อสอบลาวพัฒนาวันที่สิบออกอยู่ที่แปดศูนย์แปด แปดเจ็ดเก้านะครับ เม็ดเดียวนะครับแอคคิมได้เจ็ดนะครับเจาะเข้าเจ็ดเก้านะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดี นะครับ ครับผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นนะครับ อ่าเลขสูตรนะครับก็บวกออกมานะครับบางที่เอาแปดศูนย์นะครับเป็นเกณฑ์ล่างบางที่ก็เอาศูนย์แปดบางที่ก็ สำหรับ เจ็ดเก้าบนด้วยกันนะครับแปดศูนย์บางที่ก็เอาแปดศูนย์ถ้าแปดศูนย์อย่างนี้ล่างล่างได้หมดเนาะนะครั้งนี้แปดศูนย์อันนี้ก็แปดศูนย์ ศูนย์แปดแต่ว่าเจ็ดเก้าตัวเจาะตัวเด่นนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดี นะครับคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตร นะครับจะใช้เลขสูตรของมังกรทองนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก นะครับแอดก็มีสามสูตรในการคำนวณมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับข้อสอบ ของรัฐบาลไทยแตกสามตัวนะครับเก้าห้าหนึ่งนะครับแอดคิมจับให้หนึ่งเข้าเก้าเข้าหนึ่งห้านะครับ สำหรับข้อสอบลาวนะครับแอดคิมจับได้เจ็ดนะครับผมเก้าสามนะครับผมพี่น้องหกกับเก้าแอดคิมกลับหัวให้อยู่ นะครับเก็บแตกสามตัวนะครับผมเม็ดเดียวคือเจ็ดก็ถือว่าผ่าน ต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับก็จะมีเลขเก้าเลขห้าเลขเจ็ดเลขสี่เลขหกเลขสองกับเลขศูนย์คือเลขส่วนเกิน ก็สามารถจับคู่จับวินได้เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก สำหรับนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม เม็ดเดียวนะครับชุดวินในตารางนะครับก็จะใช้สูตรมังกรทองนะครับก็จะมีเลขศูนย์ นะครับเลขสี่ เลขห้า นะครับเลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด เก้านะครับใช้สูตรมังกรทองหมดทุกตัวเลยนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับเน้นนะครับผมพี่น้องที่เขารูปรัก อ่าชอบก็ตาม เน้นรูดอยู่ที่ศูนย์นะครับสายวิ่งสายรูดรูดศูนย์นะครับเพื่อความชัวร์นะครับก็ประมาณนี้นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ สำหรับศูนย์นะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับผมสำหรับในกลุ่มจะเจาะให้ห้าคู่นะครับหน้าห้องนี่เจาะไม่ไม่เยอะนะโอกาสพลาดมันก็จะน้อยนะครับเจาะน้อยคู่ก็จะมีศูนย์ สอง ไปกลับนะครับศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับศูนย์ หก หก ศูนย์ นะครับแล้วก็ศูนย์ หก หก ศูนย์ อ่า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นศูนย์นะครับ สำหรับตัวต่อไปนะครับผมพี่น้องที่เคารพรักนะครับหรือพี่น้องก็จะเป็นศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าก็ได้นะครับผมหรือว่าเลขศูนย์ที่คัดสองที่คัดออกนะครับ สำหรับต่อไปนะครับถ้าพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบศูนย์นะครับแอดคิมก็จะลองให้อยู่นะ นะตัวรองก็ระวังศูนย์ ศูนย์ หก นะครับแล้วก็ ศูนย์ สองนะครับศูนย์ เจ็ดเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นคือศูนย์สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบศูนย์แอดคิมจะลองให้นะครับบางทีก็มาชุดรอง จะลองให้อยู่ที่หกนะครับผมมีสีพี่น้องที่เคารพรักอันนี้คือรอง รองรูดนะครับอยู่ที่หกก็จะมีศูนย์หก หกสอง แล้วก็หกเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับหรือ เอฟ ซี พี่น้องจะจับเป็นศูนย์หก หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกเก้าก็ได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบหกนะครับตัวสุดท้ายจะรองให้นะครับบางทีก็ มาทั้งสามเลยนะครับบางทีก็มาสองตัวจะลองให้อยู่ที่เก้านะครับถ้าไม่ชื่นชอบหกกับศูนย์ นะครับอันนี้คือรองนะ บางท่านก็ไม่ชอบศูนย์นะครับจะลองให้ บางทีก็เข้าทั้งสามตัวนะครับตัวเด่นบางทีก็เข้าสองตัวนะครับบางทีก็เข้าหนึ่งตัวสำหรับหลุดเลยนี่ก็ยากอยู่นะครับยังไม่ได้เจออยู่นะสำหรับหลุดอุ้ยปุ้ยเลย นะครับตามนี้นะครับสำหรับเด่นหกนะครับก็ระวัง อ่า ศูนย์เก้านะครับหกเก้าอันนี้ก็เพื่อความชัวร์นะครับพี่ซีพี่น้องตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะจากทางช่องงวดที่แล้วก็เข้าเจ็ดเก้าเต็มคาราเบลนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดี สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบสูตรจากทางช่องแอดคิวนำโชคพารวยชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดคิวนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับนะครับสามตัวเด่นนะครับก็จะเป็นอยู่ที่หก เก้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้านะครับ หก เจ็ด แปด ศูนย์นะครับศูนย์ หก หก สองนะครับสำหรับสี่ตัวนะครับสำหรับหกตัวก็จะเป็น เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้านะครับผมอันนี้คือหกตัว นะครับชอบใครชอบมันสำหรับเบิ้ลตามตัวอักษร นะครับสอง สอง หก หก เก้า เก้า นะครับสำหรับสายเบิ้ลตามนี้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้าใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดคิวนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้ข้อสอบวิ่งนะครับชอบเลขวิ่งล่างชอบเลขวิ่งบนก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ